ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยค่ะทุกคน นี่ก็หลังจากลงของเสร็จ แวะมาไหว้ขอพร อ่า ปู่ศรีสุโธที่คำชะโนดคำชะโนดค่ะ มีรับบัตรคิวด้วย ได้ได้คิวที่เท่าไหร่ เอาหวยหวย
เว้ย
เอานี่แหละบัตรคิวเรา ไป จุดที่สี่ ไป บัตรคิวบัตรคิว วันนี้ก็ เป็นวันศุกร์นะคนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะก็จะซาซาหน่อย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะคะก็คนจะเยอะเนาะ เราก็คิดถึงอังเปาเลยอ่ะ ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยในตัว อ๋อโอเคค่ะ ใช่ใช่ใช่ แล้วแล้วแล้วเชิญเลยค่ะไปไป ไป
เดียวไม่เดียวไม่เดียว
เดี๋ยวเราเข้า
ขาพี่ขาไปเดียวไปเดียวไปเดียวพี่ขา
เข้าไปไหว้ปู่กันไปไหว้ปู่กันไปขอพร ดีกว่านะคะ
พี่เสื้อดำมานี่หน่อยครับพี่เสื้อดำท้องมาหรือเปล่า
<laughs> ไปเรื่อยๆก็จะนี่แหละระหว่างทางนะคะ ก็จะเป็น มีจุดฝากรองเท้าด้วยเราต้องถอดรองเท้าข้างหน้าตรงนี้ ก็
ก็
เคยมาแล้วแต่ว่า
เคยมาแล้วแต่ว่า
อันนี้ก็มีโอกาสผ่านมาก็ได้มาอีก
อีก
แต่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะ
แต่ก็จะเปลี่ยนไปไปเรื่อย
นี่ เดี๋ยวเรานี่เอารองเท้าไว้ตรงนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปข้างในกัน
ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าในครั้งนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเมืองคำชะโนดยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับและหากท่านจะเข้าไปคารวะเจ้าปู่เจ้าย่าในเมืองมหัศจรรย์ตำนานนาคาคำชะโนดเมืองพญานาคดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งสกายโลกสำหรับ
เดี๋ยวเราจะ อันนี้
ไป
ท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วยังไม่มีเครื่องไหว้
ถวายก่อน
ไปเดี๋ยวเราจะ
เครื่องสักการะและประสงค์ที่จะนำเข้าไปสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดพานบายสีพญานาคเชิญทางนี้ได้เลยครับเชิญเลือกได้เลยนะค่รับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเมืองคำชะโนดร่วมกับวัดศรีสุโธคำชะโนดได้จัดทำเครื่องสักการะบูชาเครื่องวัดวัดศรีสุโธคำชะโนดด้วยนะครับและยังจะได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆซึ่งการที่ได้โอกาสได้เป็นบุญกุศล
นี่ประตูด้านเข้าก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ไปเราไปเลือก อาเครื่องสักการะบูชา กันดีกว่านะคะเดี๋ยวเราไปเลือกก่อน แบบไหนดีแบบไหนดี
การงานล่ะ
แก่ท่านและครอบครัวเสริมดวงเสริมบารมีของท่านอีกด้วยนะครับ สำหรับเครื่องบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้อะไรไว้คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แก่ตัวเองและครอบครัวบายสีพญานาคไว้เสริมดวงบารมีเสริมโชคลาภความสุขความ
ปิดสี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่ง
ไว้เสริมบารมีในร่างกายสังขารราศีเกิดปีเกิดนี้
อ้าวไปค่ะ เรา โอ้เย็น
เข้ามาทำไมเย็นเลยวะ
เออเข้ามาในนี้แล้วเย็นอ่ะ มาทำอะไร ฮะ เดี๋ยวเต็งจะมาขอพรอะไร
ฮะ
ฮะ
ขอพร อยากได้เมียเยอะๆ
ได้จะแหวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของพี่เที่ยว
เดี๋ยว
พี่อย่าง
อ่ะนี่ก็อยู่ คำชะโนดนะคิดถึงอ่างเปาเลยอ่ะเดินแล้วแบบรู้สึกแบบอยากพาอ่างเปามามากเลย
เขาให้ได้เมียเยอะๆก็ผิดอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใหม่นะคะเดี๋ยวเราไว้ แวะมาขอพรอันนี้เราก็ ถือโอกาสได้มาขอพรปู่ ขอให้งานเยอะ
เยอะ
งาน ให้ให้งานราคาดีๆ
เออ
เออ
วิ่งไปไหนมาไหนก็ ขอให้ปลอดภัยตลอดปลอดภัย
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ
ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ
จะเดิน เข้าไป
เฮงๆปังๆ
อันนี้ก็เป็นระหว่างทางเดินนะคะก็จะเป็น ตัว ลำตัว
นี่เบรกไปเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ลำตัวขององค์ปู่นะคะ เราก็จะสู่ ต้นต้นอะไรนะต้นชะโนดบ่
ใช่
ก็เป็นแบบ บรรยากาศแบบร่มเย็นนะพอเดินเข้ามาในนี้คือ จะเย็นเย็น
เราต้องทำให้ได้ดิ
ไปอันนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะคะก็ เอฟ ซี ก็น่าจะพากันเคยมาซะส่วนมากเนาะ ตรงนี้เป็นที่ที่ถือว่า ผู้คน พากันเยอะมาก
เราวิ่งงานด้วย
ก็ได้โอกาสค่ะ
เที่ยวด้วย
วิ่งงานด้วยเที่ยวด้วยในตัว ทำไม ก็มีอะไรกันเนาะไปเดี๋ยวเรา
วิสุทธิเทวี
ไปไป
ปูเชมิ เมตัญจะ มหาลาโภ
ก็
ปิโยนา
นี่อันนี้จะถ่ายถ่ายตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาจนตลอดสายเลยนะ ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะทุกคน
ตรงนี้จะเป็นช่วงอธิษฐานขอท่านมาถึงเมืองปู่เมืองย่าวังนาคินคำชะโนดแล้ว
เลย ไป ไป เราก็มาถึง
อยากให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้น
เมืองปู่เมืองย่านะวังนาคินวังนาคินกันนะทุกคน
บอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ของตัวท่านเองอธิษฐานขอพรกับองค์ปู่ย่าได้เลยครั
ก็จะมีคนพาทำพิธีด้วยนะคะ ขอพรถึงแล้วค่ะทุกคน ศาลปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมา มีต้นมะเดื่อยักษ์ด้วย มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้เราก็ รออยู่ตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะเข้าไปขอพรขอพรกันค่ะทุกคน
สาธุบารมีองค์เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่ได้โปรดจงแผ่เมตตาบารมีประทานพรอันประเสริฐและศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกหลานที่มาขอพรในวันนี้ จงประสบความสำเร็จโชคลาภวาสนาบารมีแผ่ไพศาลการงานเจริญรุ่งเรืองเดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงหายเจ็บหายจนหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองโชคดีร่ำรวยตลอดไปขอให้ลูกหลานจงประสบความสำเร็จสมหวังดังจิตอธิษฐานขอให้ลูกให้หลานจงสำเร็จทุกท่านทุกคนทุกประการด้วยเทอญ สาธุเสร็จพิธีกราบไหว้ขอพรน้อมนำเครื่องสักการะเข้าวางถวายได้เลยครับ รวมบุญองค์ปู่ย่าปัจจัยก็แนบใส่ใบสีถาดมากผู้บริเข้าวางถวายเสร็จแล้วกราบไหว้ขอพรจุดที่สองขวามือเลยนะครับ ต้นมะเดื่อยักษ์
คนสวยกำลังเดิน
จุดใหม่จุดต่อไปก็ขยับเข้ามาขยับลงมาแล้วเตรียมดอกไม้พวงมาลัยบายสีเตรียมตัวกราบไหว้ขอพรในรอบต่อไป ขยับลงมารอสักครู่ครับ